บ้านพลังงานเป็นศูนย์
แถมได้ตังค่าไฟเข้ากระเป๋า กับเฟสใหม่เสนาวีว่าวงแหวนบางบัวทอง
หน้าบ้านทุกหลังจะได้วิวสวนตรงคลับเฮาส์
และแปลงมุมจะได้ความโปร่งสบายแบบนี้ทาวน์โฮมพร้อมโซลาร์รูฟติดตั้งให้ทุกหลัง ใช้ไฟได้ถึง ยี่สิบห้า ปี แถมยังขายคืนภาครัฐได้อีกด้วย ประหยัดค่าไฟได้ถึง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์เลย
ทาวน์โฮมหรูสไตล์อังกฤษ feeling ละมุนมาก
และตรงนี้วางโต๊ะอาหารขนาดใหญ่ หกถึงแปด ที่นั่งได้เลย อีกโซนหนึ่งของบ้านก็กว้าง ตรงนี้กั้นเป็นห้องอเนกประสงค์ เพิ่มเป็นอีกห้องนอนก็ยังได้ พื้นที่หลังบ้านรองรับการต่อเติมครัวได้แบบเลิศๆแม่บ้านมาเห็น confirm ว่าต้องหลงรัก ครัวกว้าง ประหยัดเวลาทำอาหารได้เยอะ แถมยังแบ่งเป็นโซนซักล้างได้อีกด้วย ห้องน้ำชั้นล่างมาพร้อมสุขภัณฑ์มาตรฐานอาบน้ำได้ บ้านหลังนี้ สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยห้า ตารางเมตร รู้สึกโปร่งโล่งสบายแน่นอน
เพราะเพดานชั้นบนสูงถึง สาม เมตรเลย
นี่ขนาดห้องนอนของลูกๆนะ พื้นที่ยังจัดเต็มขนาดนี้ ห้องน้ำชั้นบนสุขภัณฑ์มาตรฐานการโซนเปียกแห้งให้เรียบร้อย และห้องนี้เลย master bedroom ได้พื้นที่มาแบบเต็มหน้าบ้าน วางเตียง king size ขนาดใหญ่ได้นอนสบายๆ ฟินๆ ชอบมาก ห้องนี้ยังมีหน้าต่างบานใหญ่ไว้รับวิวสวนหน้าบ้าน อีกด้านพื้นที่ก็ยังเหลือไว้ทำ walk-in closet ขนาดใหญ่ได้อีกด้วย มีคลับเฮาส์สวยหรูที่จะชวนคนในครอบครัวมาทำกิจกรรมร่วมกัน ในพื้นที่สวนส่วนกลางที่อยู่เป็นหน้าบ้านของทุกหลัง โครงการใกล้ห้างสรรพสินค้าชั้นนำและรถไฟฟ้าสายสีม่วง บ้านวิวสวยประหยัดพลังงาน
เสนาวีว่าวงแหวนบางบัวทอง